สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ นางฟ้า สวัสดี นางฟ้า Say hi ไปแล้ว <laughs> นางฟ้า ชื่อนางฟ้าเด้อค่ะเด้ นางฟ้า <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพาย่างเลาะสวนค่ะพี่น้องค่ะ ย่างเลาะสวนหลังบ้านค่ะ บ่มีหยังหลายดอกค่ะ มีตั้งแต่บักพริกในกระถาง ในกระบะ แล้วก็ในกระถาง แล้วก็ในกระบะ <laughs> ป่ะค่ะ เว้าหลายยายห่าง เบิ่งบักพริกในกระถางเฮาแหน่นี่ บักพริกรอบที่สาม สุกแดงแล้วค่ะ เนี่ยรอบที่สี่กำลังจะออกมานี่พี่น้อง น้อยๆ แน่ๆ นี่ น้อยๆ แน่ๆ ตะเมาะแตะแมะ เว้าแล้วไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ป่ะเฮาย่าง ย่างตามหลังกันมาค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักพริกทางพู้น ไกลๆ พู้น <laughs> ไกลๆ ข้างบ้านพู้นค่ะ ป่ะค่ะ ไปนำบุ๋ม ก่อนสิไปเอาบักพริกแห้งมาให้ชมอีกก่อนค่ะ พริกแห้งของเฮา พู้น ซุมตากอยู่นี่ก็มี ตากใหม่ก็มีค่ะ พู้นล่ะบักพริก ตากแห้งซุมอยู่ต้นก็เหลือ นี่บักพริกเหลืองของเฮาค่ะพี่น้อง บักพริกเลมอนดรอป สุกเหลืองแล้วค่ะ บุ๋มตัดใบถิ่มเบิดเลย เหลือแต่ก้างกับหน่วย <laughs> ก็แต่อยากหัวแท้ละ เพราะว่าบุ๋มสิให้เขาไปลงหน่วยพู้นค่ะ บุ๋มจะเอาให้เขาสุกก่อน บุ๋มค่อยสิถอนเขาถิ่ม บุ๋มบ่ปล่อยให้เขาแตกมาอีกแล้วค่ะ บุ๋มจะรื้อแล้ว รอให้สุกเบิดก่อน นี่ เห็นบ่ บักพริกของเฮา ต้นนี้คือกันนี่ค่ะ สุกเหลืองงาม อามลาม ว่าแม่นต้นกฐินน่ะโลด ต้นกฐิน ต้นกะลอนนั่นแหมค่ะ <laughs> เป็นย้อยลงมางามๆ เนาะค่ะเนาะ คันแม่นเฮาบำรุงดีๆ หรือว่าปลูกเขาเฉพาะในพื้นที่ใหญ่อะ เขาจะต้นใหญ่พุ่มใหญ่อยู่ค่ะ ต้นใหญ่ต้นสูงอยู่ บักพริกของเฮา เนี่ยล่ะ บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ให้ชมไป เฮ็ดคลิปไป เพราะมันบ่ได้ทิ้งช่วงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สะสมเหรียญไปเด้อบุ๋มนะคะ พิณยังบ่ทันได้มาฮอดอยู่พี่น้อง พิณบุ๋มบ่ทันได้มาฮอดอยู่ค่ะ ขอไปรอบหนึ่งแล้วค่ะ ขอไปรอบหนึ่งแล้ว จักส่งไปทางใดเด้อ เดี๋ยววันที่ 28 มื้ออื่นเนี่ยล่ะ มื้ออื่นมื้อฮื้อ มื้ออื่นมื้อฮื้อวันที่ 28 บ่คะ หรือมื้อใด มื้อนี้บุ๋มก็ถ่ายคลิป บุ๋มถ่ายคลิปวันที่ 27 เนาะค่ะ ก็สิลงพู้นล่ะ วันที่ 28 เดี๋ยวบุ๋มจะขอใหม่ค่ะ เพราะว่าเขาส่งมาใหม่ว่าซั่น ตามที่อยู่พะนะ บัดนี้บุ๋มก็เลยไปเปลี่ยนที่อยู่ ที่อยู่อาศัยและประเทศใหม่เนาะค่ะ ไปเปลี่ยนโปรไฟล์การชำระเงินใหม่ ก็บ่รู้ว่ามันจะไปไสก็ โอ้ย เมื่อยค่ะพี่น้อง เว้าก็ว่าเว้าเถาะ สะสมไป เทื่อสิได้เงินเขาเนาะ มันก็ยาก ผู้ลางคนได้ง่ายก็ได้ง่ายเด้ งึด ได้ยากได้ซาอยู่ เทื่อสิได้เงินเพิ่น ถึงได้บุ๋มก็บ่ออกมาใช้ดอกค่ะ บุ๋มเอาเก็บสะสมไว้เป็นขวัญถุง <laughs> ไผบอกมันได้ยากหลาย <laughs> ย่างเลาะก่อน ย่างเลาะก่อนค่ะ คนมักเว้าจั่งซี้ล่ะ คันได้เว้านั่งแซ่เว้าจนน้ำลายฟูมปากพู้นเด้ค่ะบุ๋ม นี่ค่ะ อันนี้ก็บักพริกขี้หนูขาวเฮาคือเก่านั่นล่ะค่ะ เป็นตาถิ่มใส่แกงหน่อไม้เนาะ พริกลูกโดดแหมนี่ หน่วยขาวๆ ม่นๆ นี่ ม่นๆ น้อยๆ นี่ค่ะ พี่น้องคะ บ่มีหยังให้ชมแล้ว เดี๋ยวให้เบิ่งดอกบักพริกอันนี้ก่อน ดอกบักพริกหัวเรือเฮาชุดนี้ ชุดที่สองออกมาเนี่ย มันจะเป็นหน่วยจั่งใด มันจะหน่วยใหญ่กว่าคือส่ำเก่าบ่เนาะค่ะ พริกหัวเรือพันธุ์ใหม่ของเฮา พริกหัวเรือพันธุ์ใหม่ เม็ดใหญ่กว่าเดิม ช่วงนี้บ่ได้ห่วงการเฮ็ดกับข้าวปานใดค่ะ ลูกสาวเฮ็ด ผัดหมูผัดหยังซื่อๆ สอนเขาเฮ็ดเทื่อหนึ่งเขาก็เฮ็ดเป็นค่ะ บ่ได้ยาก ลูกสาวใหญ่แล้ว เขาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เฮากินได้ล่ะค่ะ นี่ บัดนี้บุ๋มสิเข้าบ้านก่อนเด้อบัดนี้ บ่ได้มาโดนเด้ค่ะ คลิปนี้ มาเล่นๆ หัวๆ มาย่างไปย่างมา เข้าสวนพุ้น เข้าหม่องนั่น แล้วก็เข้าหม่องนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนจักคราวก่อน เป็นจั่งใดแน่น้อพี่น้องทางบ้านเฮา ให้บุ๋มถามแหน่เถิน พากันอยู่จั่งใด อยู่บ้านนอกเฮานั่นล่ะค่ะ อากาศปลอดโปร่งดีเนาะพี่น้องเนาะ อากาศปลอดโปร่งดีค่ะ บ้านนอกเฮานั่นล่ะ อากาศบริสุทธิ์ที่สุด เชื้อโรคมันก็บ่ค่อยมี แต่ก็สิติดอยู่ก็เป็นส่วนน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งผู้ที่เพิ่นเจอวิกฤตหนักกว่าเฮาเนี่ย ก็สงสารเพิ่นเนาะค่ะ ทางอินเดียพุ้นแหมพี่น้อง ทางอินเดียพุ้นนะ บ้านเฮาก็พากันดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ ของบุ๋มก็ปลดล็อกแล้วเด้พี่น้อง ปลดล็อกแล้ว ไปไสมาไสได้แล้วค่ะ แต่ว่าก็ต้อง บาร์ก็เปิดแล้ว แฟนก็ชวนไปอยู่ ไปนั่งดื่มนั่งกิน แต่ว่าก็ต้องใส่มาสก์ค่ะ เฮาก็ต้องดูแล ดูแลแล้วก็ป้องกันเนาะค่ะ พุ้นพี่น้อง เสียงกามันฮ้องโตบักใหญ่หนึ่งพุ้น สิเห็นบ่น้อ สิเหลียวเห็นบ่น้อ อยู่เทิงต้นไม้พุ้น กาอยู่นี่ตัวบักใหญ่ ดำ ฮ้องก็บ่คือกาบ้านเฮาเด้ค่ะ ฮ้องเป็นตาย้าน นึกว่ามันเว้าได้เอาโลด มันเว้าแต่ละบาดมานี่ โอ้ ผมไปก่อนเด้อ ผมคือนั่งเกียกเอาคักแท้พี่น้อง นั่งเกียกเอาเลยค่ะ ว่าผมนั่งยองๆ บ่ได้ค่ะ ผมปวดหลัง ผมก็เลยนั่งเกียกเอาเลย นั่งขัดสมาธิเอาเลยค่ะนี่ <laughs> ไปกันเด้อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกท่านเด้อค่ะพี่น้อง เลิฟๆ ทุกท่านเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ